เรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและก็กล่าวคำว่าสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนผู้เข้ารับชมคลิปนี้ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับครับวันนี้ผมนายดิเรกราช ไชยสาครรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ตกเป็นข่าวเป็นคราวเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นข่าวที่โด่งดังข้ามวันข้ามคืนไปทีเดียวจนเป็นจนเป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนหลายคนแต่รู้จักในทางลบรู้สึกว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับผมเท่าไหร่ตลอดจนครอบครัวผมด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นมาอย่างไรกันแน่และมันเกิดอะไรขึ้นกับผมทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นทำไมถึงมี คนกลั่นแกล้งมากมายขนาดนั้นครับพี่น้องครับซึ่งเรื่องมาจากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในการเลื่อนขั้นเงินเดือนผมในรอบที่สองตุลาคมหกสองนะครับผม ประเมินประเมินผมนะครับได้ดีเด่นคณะกรรมการกลั่นกรองคณะกรรมการพิจารณาผลในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะฮะให้ผมดีเด่นได้เลื่อนหนึ่งขั้นนะครับแต่ปรากฏว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนายกอบตชอช้างนะฮะนายกอบตชอช้างของตำบลโคกศรีนะให้ผม ศูนย์จุดห้า ขั้น เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้ผมทำหนังสืออุทธรณ์ร้องทุกข์ถึง คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดขอนแก่น และพนักงานคณะกรรมการ พนักงานส่วนตำบลจังหวัดขอนแก่น ก็ได้แต่งตั้งคณะอนุพิจารณาร้องทุกข์ขึ้นมาปรากฏว่านะครับอนุและกอบตจังหวัดขอนแก่นได้มีมติในวันที่สี่เมษายนในวันที่ครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่นะครับ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับในวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกสามนะครับมติเห็นชอบว่านะให้ผมประเมินใหม่นะครับให้ผมประเมินเฉพาะนายดิเรกราช ไชยสาครรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีเท่านั้นนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมนะฮะได้ประเมินใหม่ผมยืนยันผลการประเมินอันเดิมและเป็นที่มาที่ไปนะครับที่นี่เกิดในคลิปนะครับ นี่ครับมตินะครับนี่คือมติกอบตจังหวัดขอนแก่นนะครับมตินะครับนี่มติกอบตจังหวัดขอนแก่นให้ผมประเมินใหม่นะครับเมื่อมติกอบตจังหวัดขอนแก่นให้ผมประเมินใหม่นะครับ ก็เลยทำมาทำมาเรื่องของเงินเดือนนะครับเงินเดือนผมนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนได้ผมได้รับเลื่อนอยู่แล้วนะครับเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับเมื่อเมื่อมติกอบตให้ผมประเมินใหม่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนะฮะให้ผมมารับเงินเดือน สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาทในวันรอบที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสาม ตั้งแต่นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสามนะครับในในอัตราเงินเดือน สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาท หกสาม หกสี่นะครับก็ได้รับเงินเดือนเงินเดือนอันเดิมนะครับทำให้เงินเดือนนี้ขาดหายไปนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมากก็คือไม่ตรงตามข้อเท็จจริงไม่ตรงตามประเด็นเพราะว่ากอบตจังหวัดขอนแก่นนะครับกอบตจังหวัดขอนแก่นไม่ได้มีมตินะครับไม่ได้มีมติให้ผมมารับเงินเดือน สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาทแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้มีมติให้ผมรับเงินเดือน สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาทแต่อย่างใดนะครับแต่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนะออกคำสั่งให้ผมมารับเงินเดือนนี้นะครับจึงเป็นเหตุผลทำให้ผม ต้องไปทวงถามเงินเดือนที่ขาดหายไปในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กี่ปีพี่น้องประชาชนคิดดูนะครับตั้งแต่ หกสาม หกสี่ หกห้า สามปีนะครับพี่น้องประชาชนครับเกือบสามปีนะครับประมาณนี้นะครับถึงทำให้ผมนะครับเดินทางไปถามที่กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีทำไมนะฮะลดเงินเดือนผมที่ที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาททำไมไม่ให้ตามความเป็นจริงนะครับและเอาระเบียบไหน มากำหนดให้ผมได้รับเงินเดือนนี้ทั้งที่กอบตจังหวัดขอนแก่นเขาไม่ได้มีมติให้จ่ายเงินเดือนนี้ให้ผมเลยแต่อย่างใดปรากฏว่านะครับ มีการอัดคลิปเสียงผมนะครับท่านพี่น้องประชาชนนะก็จะได้ฟังคลิปเสียงผมคลิปนี้ครับเชิญครับ
เหมือนกับหนองบัวลำพูนี่ยกทั้งหมดอบตจะไม่ให้รอดแม้แต่คนเดียว
ว้าย
หลังปีใหม่จะจัดการทั้งหมด
พวกมันจะไปยังไงวันนี้พวก
คอยบอกได้ว่าเงินเดือนรองปลัดตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ไปเขาจะจัดการทั้งหมดถ้าหลังปีใหม่ไม่ได้
โอ้เรื่องเงินเดือนแม่นบ่คะ
เงินเดือนเขาขั้นเขาด้วยโบนัสเขาด้วยถ้าเขาไม่ได้จะจัดการทั้งหมดไม่ให้รอดแม้แต่คนเดียวจะทำเหมือนหนองบัวลำพู
ว้าว
ครับก็ปรากฏว่านะครับออกเป็นข่าวเป็นข่าวนะครับพอสมควรครับบอกว่ารองปลัดดิเรกราชนะครับไชยสาครนะครับขู่ฆ่านะฮะรองปลัดอบตโคกศรีนะครับขู่กราดยิงขู่ฆ่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งที่อบตโคกศรีทั้งที่กองคลังนะฮะ อยู่ห่างจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะสามร้อยเมตรนะครับแล้วผมจะไปทำทำไม เด็กเล็กล้วนแต่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องผมเท่านั้นนะครับในตำบลโคกศรีนะครับผมจะคิดไปจะทำได้ยังไงแต่มีการนะฮะใส่ไฟผม มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงมีการให้ข่าวข่าวว่ารองปลัดนี่จะไปฆ่าเด็ก มันไม่ใช่ความจริงครับพี่น้องประชาชนครับจนทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นลงมาในพื้นที่มาลงมาในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวลงมาในพื้นที่เพื่อติดตามตัวผมว่าเอ๊ะจะทำเกิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าปรากฏว่านะฮะผมนะฮะ อกสั่นขวัญหาย อยู่ไม่เป็นที่นะครับทั้งตำรวจทั้งปืนสั้นทั้งปืนยาวนะฮะ ทั้งปืนติดกล้องส่องทางไกล ติดแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดรอบที่นะฮะ ผมกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย ผมกลัวที่จะถูกวิสามัญฆาตกรรม ผมต้องระเหเร่ร่อนไปนอนที่นั้นไปนอนที่นี่ทีนะฮะ บางครั้งนะพี่น้องประชาชนที่เรานั่งกินข้าวอยู่นะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาถ่ายรูปเอา ถามว่าผมดีใจไหมผมไม่ได้ดีใจผมเสียใจเพราะว่าอะไรนี่ผมไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แล้วเขาถ่ายผมก็ในมุมลบ วันที่เกิดเหตุนะครับออกข่าวไป วันเดียวนะครับมีคนรู้จักผมเป็นหมื่นเป็นแสนคนในประเทศไทย รู้จักในทางลบด่าผมทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับท่านเห็นผมแล้ว เงินเดือนก็ถูกลด ก็ไม่ได้มาสามปีสี่ปีพอไปถามที ก็ บอกว่าผมขู่ฆ่า บอกว่าผมใส่ร้าย จนผมตกเป็นจำเลยสังคม ผมจนระเหเร่ร่อนต้องไปนอนที่ต่างๆนานา แล้วผมก็ถูกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสี พร้อมพวกนะครับแจ้งความดำเนินคดีผมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองใหม่นะครับ แจ้งความจับผมนะครับในข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะครับผมตกเป็นผู้ต้องหาพี่น้องประชาชนนะครับผมตกเป็นผู้ต้องหา เป็นจำเลยสังคมยังไม่พอยังตกเป็นผู้ต้องหา ผม ได้ให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนได้ให้ปากคำต่อพนักงานอัยการ ผลปรากฏว่าพี่น้องประชาชนครับพนักงานอัยการนะครับ ท่านสั่งไม่ฟ้องผมเด็ดขาดนะครับ นี่ครับคำสั่งของอัยการนะครับ สั่งไม่ฟ้องผมเด็ดขาด ในคดีนี้นะครับ เพราะมันไม่ใช่ความจริง เพราะมันไม่ใช่ความจริง มันเป็นการใส่ร้ายกันมันเป็นการที่จะทำให้ผมออกจากราชการนะครับ เมื่อพนักงานอัยการ มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องผมนะครับ ผมจึง แจ้งความนะครับ ดำเนินคดีกับอาญา กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสีพร้อมพวก และนี่ก็คือ หมายเรียกที่ให้ผมไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ซึ่งข้อความที่ผมแจ้งนั้นนะครับหนึ่ง เมื่อมันไม่ใช่ความจริง นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสีพร้อมพวกแจ้งความเท็จ ให้การเท็จตามมาตราเจ็ดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่นะครับแล้วหมิ่นประมาทตามมาตราสามสองหก สามสองแปด และประกอบพรบคอมพิวเตอร์ นะครับหมิ่นประมาททางพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะครับก็พี่น้องประชาชนก็เลยนี่ก็คือ หมายเรียกพนักงานสอบสวนที่ให้ผมไปให้ปากคำแล้วผมก็ได้ไปให้ปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วผมก็ได้ทำหนังสือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับได้ทำหนังสือไปถึงท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะท่านได้มีหนังสือแจ้งนะฮะหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะ แจ้งว่าผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้ดำเนินการนะครับ ตามกระบวนการทางกฎหมายตามอำนาจหน้าที่นะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะผมยังไม่ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่มากน้อยเพียงใดเพราะว่าตอนนี้นะตามประมวลกฎหมาย จริยธรรมทางนักการเมืองนะครับ นี่คือประมวลกฎหมายจริยธรรมนักการเมือง บอกว่านะครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ผมไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ผมไม่มีศักดิ์ศรี ของความเป็นมนุษย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผมนั้น ที่ถูกหายไปตั้งแต่ผมถูกแจ้งความจับ ผู้บริหารนะฮะไม่ได้ใช้ ผู้บริหารนะครับ ไม่ได้ใช้วิจารณญาณแต่ได้บิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ให้เกิดความเข้าใจผิดกับพี่น้องประชาชน ผู้บริหาร ขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกสีเลือกปฏิบัติ นะครับเลือกปฏิบัติไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่เคารพและละเมิดสิทธิเสรีภาพของผมใส่ร้ายบิดเบียนข้อมูลที่จริงบิดเบือนนะฮะข้อมูลที่จริงบิดเบือนว่าผมนี่จะไปฆ่า เด็กผมจะไปฆ่าพนักงานอบตทุกคนในตำบลโคกศรีไม่รอดแม้แต่รายเดียวซึ่งผมไม่ได้พูดนะซึ่งผมไม่ได้พูดผมไม่ได้กล่าวไม่ได้ว่านะฮะแต่เป็นเพราะการ บิดเบือนข้อเท็จจริงของท่านเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นะครับท่านได้รับหนังสือจากท่าน อธิบดีท่านได้รับหนังสือจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะเคสนี้ท่านไม่ต้องแต่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพราะว่าประมวลกฎหมายจริยธรรมทางการเมืองนั้นของผู้บริหารท้องถิ่นนั้น ผิดอยู่แล้ว เพราะว่าท่านแจ้งความเท็จท่านให้การเท็จนะครับเมื่อท่านให้การเท็จแจ้งความเท็จประจักษ์โดยพยานหลักฐานพยานเอกสารนะฮะก็ก็ต้องพิจารณาตามเนื้อผ้านะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับให้ได้พิจารณาตามเนื้อผ้าและกล่าวเรียนไปยังท่าน ผู้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับคดีนี้ผมได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับให้พนักงานสอบสวนที่ภาคสี่ได้แต่งตั้งขึ้นนะครับ ตามเอกสารและผมได้นำหนังสือนะครับเรียนไปยังท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านกรุณานะฮะกรุณาเลยนะฮะให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ตกเป็นข่าวเป็นข่าวนี่ก็อยู่และกำลำบากมากพอสมควรแล้ว แล้วสุดท้ายนะครับสุดท้ายตรงประเด็นที่ว่าให้ผมประเมินใหม่นะครับปฏิกอบตจังหวัดขอนแก่นให้ผมประเมินใหม่ไม่ให้ผมดีเด่นนะครับผมยืนยันการประเมินอันเดิมนะฮะผมยืนยันการประเมินอันเดิมอันที่ปลัดประเมินอันที่คณะกรรมการพิจารณาผลประเมินอันเดิมที่ได้ดีเด่นนะฮะ คณะกรรมการ จังหวัดขอนแก่นได้เรียกผมเข้าไปถามสอบถามว่าเอ๊ะทำไมประเมินใหม่ไหมผมบอกผมไม่ประเมินใหม่ยืนยันการประเมินอันเดิม แล้วเขาได้ถามว่าผลงานของท่านไม่มีประจักษ์ไม่เป็นรูปธรรมผมเลยบอกว่าไม่เป็นรูปธรรมตรงไหนผมรับผิดชอบกองสาธารณสุข มีการเก็บขยะทุกวันไหม ก็มีครับมีรถ อี เอ็ม เอส ส่งคนป่วยประจำไหมก็มีครับถ้ามีเรา มันทำไมจะไม่เป็นรูปธรรม มันเป็นรูปธรรมเพราะผลงานผมก็เป็นรูปธรรมสามารถจับต้องได้การที่นายกอบตโคกศรีชอช้างบอกว่าผลงานผมไม่เป็นรูปธรรมนั้นเป็นการกลั่นแกล้งผมแล้วคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ร้องทุกข์ไม่เคยเรียกผมไปสอบถามไม่เคยเรียกผมไปถามเลยนะครับแล้วมีมติออกมาแบบนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟัง ที่ได้เห็นข่าวข่าวอยู่ก็คงจะรู้นะครับว่าคนที่ไม่ได้กระทำความผิดนะฮะต้องตกเป็นจำเลยสังคม จะต้องไปหนีเร่ร่อนไปนอน หลายๆที่นะฮะก็ทำให้ระกำลำบากครอบครัวก็อยู่ระกำลำบากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะอยากให้ทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทางผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะฮะได้พิจารณาตามข้อเท็จจริงว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วข้าราชการนี่เขาจะต้องออกจากราชการเพราะว่าท่านนายกอบตโคกศรีให้การเท็จนี่และแจ้งความเท็จจับผมและให้ผมตกเป็นผู้ต้องหาอย่างนี้สมควรที่จะ เป็นนายกอบตโคกศรีต่อไปหรือไม่นะครับต้องถามท่านผู้หลักผู้ใหญ่ดูว่าท่านจะให้รับราชการให้เขาดำรงตำแหน่งนายกอบตโคกศรีต่อไปหรือไม่นะฮะถ้าหากดำรงถ้าหากขืนดำรงตำแหน่งต่อไปถ้าเกิดความเสียหายแก่บ้านแก่เมืองนี้เกิดขึ้นทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะว่ายังไงนะฮะพี่น้องประชาชนนะฮะเขาต้องการคนที่นะฮะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะฮะรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองนะฮะวันนี้นะฮะผมได้มาออกคลิป ให้พี่น้องประชาชนได้พบได้เห็นแล้วคลิปหน้าผมจะนำเสนอต่างๆนานาแต่ละมุมมองให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าข้าราชการที่มีความซื่อสัตย์นะฮะเป็นอย่างนี้และทำงานอย่างนี้จนถูกกลั่นแกล้งแบบมากมายแบบนี้เกิดขึ้นวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะฮะที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับวันนี้ไม่มีอะไรที่มากมายที่จะ กล่าวนะครับนอกจากว่าขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังอกให้กำลังใจเสมอมาในการต่อสู้โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ยืนเคียงข้างรองปลัดคนนี้บอกให้รองปลัดสู้ต่อไปอย่าได้อย่าได้ย้ายอย่าได้ไปไหนอีกเลยก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณครับสวัสดีครับ